สวัสดีค่ะ ชื่อ Teepreeya Pongna นะคะ เป็นแม่บ้านเกาหลีค่ะ อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็มีร้านโสมเล็กๆค่ะ เป็นทางเลือกช่วยสามีหารายได้นะคะ ก็จะส่งในเกาหลีและส่งไปไทยด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วก็มีความสนุกอะไรเงี้ย สถานที่สวยๆงามๆ แล้วก็จะทำวิดีโอถ่ายลง YouTube ให้ชมกันนะคะ บางทีเราก็จะนำเสนอการไปทานอาหารตามร้านต่างๆเงี้ยค่ะ พากินพาเที่ยวนะคะ สองตายายเกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็จะนำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โสม สินค้าสุขภาพ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ แม่บ้านเกาหลี ขอบคุณมากค่ะ